อย่าเพิ่งเรียนเรื่องค่าสัมบูรณ์ถ้ายังไม่รู้2หัวข้อนี้ สวัสดีครับผมครูฮีม วันนี้ครูฮีมจะมาสอน2เรื่องที่สำคัญของค่าสัมบูรณ์ เดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลย นักเรียนครับ ค่าสัมบูรณ์นี่คือเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ ค่าสัมบูรณ์เนี่ยจะเป็นระยะห่างจากศูนย์ อันนี้สำคัญมากเลย เป็นความหมายของค่าสัมบูรณ์ ครูจะอธิบายให้นักเรียนเห็นภาพอย่างชัดเจนจากเส้นจำนวน ครูเขียนเส้นจำนวนขึ้นมานะครับ เวลาเราเริ่มต้น เราจะเริ่มต้นที่ จุดศูนย์ตรงนี้ จุดศูนย์ตรงนี้นะ โอเค มาดูพร้อมกัน จากจุดศูนย์ตรงนี้ ครูค่อยๆกระดึบนะครับ ไปทางด้านขวามือ กระดึบครั้งที่1 กระดึบครั้งที่2 กระดึบครั้งที่3 การกระดึบไปทางด้านขวามือเนี่ย เราสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์ได้แบบนี้ นี่ เป็นเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ของ 3 อีกครั้งหนึ่งนะ การกระดึบ ไปทางด้านขวามือ 3 ครั้ง เราเขียนสัญลักษณ์เป็นค่าสัมบูรณ์ของ 3 ครูอยากให้นักเรียนลองดูระยะทางการกระดึบนะ กระดึบไป 1 หน่วย 2 หน่วย 3 หน่วย การกระดึบ 3 หน่วย หรือระยะทาง 3 หน่วยเนี่ย มันคือค่าของค่าสัมบูรณ์ ตรงนี้ เรามาลองกระดึบไปฝั่งซ้ายดูบ้าง เราไปกระดึบฝั่งซ้ายนะครับ กระดึบครั้งที่ 1 กระดึบครั้งที่ 2 กระดึบครั้งที่ 3 การกระดึบไปฝั่งซ้าย 3 ครั้งเนี่ย เราจะเขียนสัญลักษณ์แทนด้วยค่าสัมบูรณ์ของลบ3เรากระดึบไปกี่ครั้ง ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 ระยะทางการกระดึบ 3 ครั้งเนี่ย เราเขียนได้เป็นแบบนี้ โอเค ครูคิดว่านักเรียนน่าจะเข้าใจแล้วว่าค่าสัมบูรณ์เนี่ย ความหมายของมันคืออะไร มีคำถามเกิดขึ้นมาว่าถ้าเราไม่กระดึบไปไหนเลย ก็คือเราอยู่ที่จุดศูนย์ตรงนี้ อยู่ที่จุดศูนย์ตรงนี้มันจะเป็นยังไง เวลาเราเขียนเราก็จะเขียนเป็นค่าสัมบูรณ์ของ 0 ระยะทางของการกระดึบมันไม่ได้กระดึบไปไหนเลย ฉะนั้นระยะทางมันเลยเป็นอะไร เป็น0นั่นเอง keyword ที่สำคัญของข้อที่ 1 ก็คือระยะทางนะครับ ระยะห่างจะมีค่าเป็นบวกหรือไม่ก็เป็น0ครูพูดอีกครั้งหนึ่งนะ ระยะห่างของการกระดึบยังไงมันก็เป็นบวกอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นหน่วยของระยะทางยังไงมันก็เป็นบวก มันจะเป็นลบไม่ได้ การที่มันเป็นบวกตรงนี้นะครับ ไม่ว่ามันจะกระดึบไปทางซ้าย หรือกระดึบไปทางขวา มันต้องเป็นบวกเสมอ อีกค่าหนึ่งก็คือ0ก็คือการที่มันไม่ได้เคลื่อนที่ไปไหนเลย มันอยู่ณตำแหน่งของ0นั่นเอง โอเค เรื่องที่2ก็คือ ค่าของค่าสัมบูรณ์จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0อันเนี้ยต่อเนื่องกับข้อแรกเลยต่อเนื่องกับเรื่องแรกเลยค่าของมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ0เพราะค่าสัมบูรณ์นั้นคือระยะห่างจาก0นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างประกอบความเข้าใจ ค่าสัมบูรณ์ของ5จะมีค่าเท่าไหร่ที่เราคุยกันว่ามันจะต้องเป็นอะไร เป็นระยะห่างใช่ไหมซึ่งมันเป็นบวกก็คือ5นั่นเอง ซึ่งมันก็คือ5นั่นเองถ้าเราจะมองถึงความหมายลึกๆของมันแล้วค่าสัมบูรณ์ของ5ก็คือการที่มันเลื่อนไปทางด้านฝั่งขวามือ5หน่วยค่าของมันเลยกลายเป็น5โอเค มาดูตรงนี้ลบ4นะครับค่าสัมบูรณ์ของลบ4จะมีค่าเป็นเท่าไหร่มีค่าเป็น4ตรงตามที่เราคุยกันไหมตรงเลยเพราะว่าค่าสัมบูรณ์มันคือระยะห่างจะต้องเป็นบวกนะครับจะต้องเป็นบวก เจ้าเครื่องหมายค่าสัมบูรณ์ลบ4เนี่ยความหมายของมันก็คือมันกระดึบไปฝั่งซ้าย4หน่วย โอเคนะ มาดูข้อถัดมา ลบค่าสัมบูรณ์ของ12ตรงนี้เนี่ยนักเรียนจะต้องระมัดระวังให้ดีหลายคนมักจะทำผิดเห็นแล้วตอบว่าอะไร12เลยเพราะครูบอกแล้วไงว่าค่าสัมบูรณ์ต้องเป็นบวกเท่านั้นเนี่ยผมก็ตอบถูกนะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เวลาทำครูอยากให้นักเรียนค่อยๆดูทีละตัวดูตัวนี้ก่อนค่าสัมบูรณ์ของ12ตรงเนี้ยถอดค่าสัมบูรณ์ออกมาจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ มีค่าเป็น12แล้วจะลบตัวนี้มาจากไหนลบตัวนี้มาจากสิ่งที่โจทย์กำหนดขึ้นมาเห็นไหม นี่ ตัวนี้กับตัวนี้คือตัวเดียวกันฉะนั้นนะครับ12มีลบคูณอยู่ข้างหน้าค่าของมันเลยกลายเป็นลบ12ไม่ยากใช่ไหมถ้าเราค่อยๆทำค่อยๆดูทีละขั้นทีละตอนเราทำได้แน่นอน ถัดมาลบค่าสัมบูรณ์ของลบ6ตรงนี้ดูยังไงหลักการทำยังเหมือนเดิมถ้านักเรียนยึดหลักการนักเรียนจะทำได้ ก่อนอื่นเรามาดูตรงนี้ก่อนนี่ ตรงนี้ค่าสัมบูรณ์ของลบ6เรารู้ใช่ไหมว่ามันจะต้องเป็นบวกอย่างแน่นอนซึ่งก็คือ6ตัวนี้ นี่2ตัวนี้คือตัวเดียวกัน โอเค ลบมาจากไหนลบตัวนี้ก็คือสิ่งที่โจทย์กำหนดมานั่นเอง นี่ ฉะนั้นลบ6นะครับลบ6ก็มีค่าเป็นเท่ากับลบ6ตรงนี้ นี่ได้คำตอบออกมาแล้ว